สวัสดีครับพี่น้องชาว eFootball Mobile ทุกคนทุกท่านนะครับพบกับผมจารย์ต้องอีกเช่นเคยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับจะมาแนะนำวิธีการหาการ์ดอัพสกิลนักเตะนะครับหรือภาษาอังกฤษเรียกว่า Skill Training นั่นเองนะครับ ซึ่งหลายๆคนก็ถามมาเยอะนะครับว่า มีวิธีการหาการ์ดอัพสกิลยังไงนะครับซึ่งก็เป็นไอเทมเพิ่งนำเข้ามา ในเกม eFootball 2023 นี้นะครับโอเคผมก็จะมีอยู่ 3 วิธีนะครับ วิธีแรกก็คือวิธีการเข้ามาเล่นเกมทุกวันนั่นเองนะครับ นี่ ก็จะมีช่วงนี้ก็จะมีแคมเปญ Season 4 Kick Off Campaign นะครับเห็นไหมครับก็จะมี Special Login Bonus ก็คือแค่เข้าเกมมาให้ครบทุกวันนะครับ ตอนนี้ผ่านไปแล้ว 1 สัปดาห์ นะครับ ถ้าเรา เข้ามาเล่นเกมครบ 14 วันเราก็ได้ Skill Training ครบ 14 ใบนั่นเองนะครับ ก็เข้ามาในเกมทุกวันนั่นเองนะครับ โอเค ต่อไปนะครับก็คือไปทำภารกิจนะครับกดไปที่ Mission นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปทำภารกิจด้วยนะครับเผื่อบางคนก็ยังไม่ทำภารกิจเสร็จนั่นเองครับต่อไปก็คือกดไปที่ Objective นะครับ ตรงนี้นะครับ ทางซ้ายมือนะครับคำว่า Season 4 Kick Off นะครับณเวลาที่ผมอัดคลิปอยู่ตรงนี้เหลือเวลาอีก 6 วันในการทำภารกิจนั่นเองนะครับโอเคกดเข้าไป อันนี้เป็น ID ไก่ผมนะ ผมยังไม่ทำภารกิจนะครับ โอเค ตรงนี้นะครับก็จะมี การ์ดอัพสกิลอยู่ 3 ใบนะครับ ให้พวกเราไปทำแค่ 2 ภารกิจ พอเราก็จะได้ การ์ดอัพสกิล3ใบนะครับแนะนำให้ไปทำภารกิจง่ายๆเลย ไปทำภารกิจตรงนี้นะครับ Tour Event ตรงนี้นะครับกับ Challenge Event นะครับก็คือ ทำแค่2ภารกิจนี้เสร็จเราก็จะได้การ์ด อัพสกิลนักเตะ3ใบนั้นนะครับโอเคไปดูวิธีการทำภารกิจด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปทำ อันแรกข้างบนสุดนะครับก็คือ Tour Event นะครับตรงนี้นะครับ Tour Event ตรงนี้นะครับ ให้พวกเราไปยิงบอท1ดาวนะครับ ไปตั้งเป็นบอท1ดาวก็ได้นะครับ ตรงนี้นะครับแค่ 15 ประตูนะครับง่ายๆครับ ยิงบอท beginner นั่นเองนะครับเราก็จะได้ 60,000 GP แล้วก็การ์ดอัพสกิล 10,000 EXP 2 ใบนะครับ ต่อไปนะครับก็คือโหมด Event Tour ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมหลังจากนี้ผมจะพาไปดูนะครับว่าทำภารกิจไหนบ้างนะครับ อันนี้ก็เหมือนกันครับรางวัลยิงแต่อันนี้มันง่ายนะครับ ก็คือยิงแค่ 3 ประตูนะครับ ไปเล่นในโหมด Challenge นะครับ ก็คือรางวัลเหมือนกันเลยครับ ก็คือ 60,000 GP กับ การ์ด training program 10,000 EXP 2 ใบนะครับ ตรงนี้ภารกิจที่ 3 ก็คือไปเล่นในโหมดลีกนะครับหรือโหมด rank นั่นเองครับรางวัลก็เหมือนกันนะครับ แต่ต้องยิง 5 ประตูนะครับ เราก็จะได้ challenge ตรงนี้รางวัลตรงนี้ครบนะครับ ก็คือรางวัลก็เหมือนกันนะครับ60,000 GP แล้วก็การ์ด training program 10,000 EXP 2 ใบนั่นเองนะครับ เมื่อทำภารกิจพวกนี้เสร็จแล้ว ก็เราก็ได้การ์ดอัพสกิลนักเตะ 3 ใบนั่นเองนะครับโอเคนะครับ เดี๋ยวไปดูนะครับว่าเราต้องไปเล่นโหมดไหนนะครับ ภารกิจแรกก็คือ tour event นะครับกดไปที่อีเวนต์ตรงนี้นะครับ นี่มาเล่น tour event ตรงนี้นะครับไปครับ แต่เราอย่าไปปล่อยให้บอท เล่นเองนะครับ เราต้องเล่นเองนั่นเองนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูนะครับเผื่อมีคนผู้เล่นใหม่ที่ยังไม่เคย ใช้วิธีนี้นะครับ ก็คือไปที่ Match Setting นะครับ แล้วก็ไปที่ Match Level แล้วก็ไปกดที่ Beginner ตรงนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็ต้องเป็น User Control นะครับ โอเค ยิงแค่ 15 ประตูง่ายๆครับ บอทกากาก15 ประตูครับ ยิงแป๊บเดียว ต่อไปก็คือภารกิจที่ 2 ก็คือ Challenge Event นะครับ เลื่อนไปทางขวานะครับ ตัวนี้นะครับ ก็คือต้องเล่นกับ คนนะครับ เล่นออนไลน์นะครับ เป็น User Match นั่นเองครับ ก็คือถ้าเรามี Full Team นะครับ นี่ ถ้าเรามี Full Team ซึ่งผมก็ได้เลือกไว้แล้วก็คือ Full Team Liverpool นะครับ อาจจะเอา Full Team Man U Chelsea Arsenal Full Team J League ก็ได้นะครับ เพราะว่าก่อนที่เราจะทำภารกิจเขาต้องให้เลือกทีมมา 1 ทีมนั่นเองนะครับเห็นไหมครับ ผมก็จะเลือก ลิเวอร์พูลมา ให้มันครบ 18 ตัวทั้ง ตัวจริงและตัวสำรองนั่นเองครับเห็นไหมครับ มันก็จะมีเครื่องหมายติ๊กถูกนะครับ โอเค ตัวนี้ยิงแค่ 3 ประตูนะครับ เราก็จะได้ ผ่านภารกิจแล้ว โอเคนะครับ ส่วนการ์ดอัพสกิลตัวนี้นะครับ มันก็จะมีการ์ดอัพสกิลด้วยนะครับ ถ้าเราผ่านภารกิจนะครับ นี่ ตัวนี้นะครับ การ์ดอัพสกิลนะครับ นี่ถ้าได้1แต้มนะครับ ในภารกิจแรกก็เราก็ได้ Skill Training 1ใบนะครับ ถ้า ผ่านภารกิจที่ 2 เราก็จะได้ Skill Training 2ใบนั่นเองนะครับ ถ้าใครอยากเล่นต่ออีกก็จะได้ทองอีก 50 ทองนั่นเองนะครับ นี่การอัพสกิลสามารถมาทำได้ตรงนี้ด้วยนั่นเองนะครับ ต่อไปเหมือนกันเลยครับทางขวาสุดนะครับ J League นะครับ ก็คือไปทำ full J League มานะครับนี่ ก็คือทีมใดทีมหนึ่งก็ได้นะครับ แต่ส่วนตัวผมก็ชอบ ตัวนี้นะครับ คาวาซากิ ฟรอนทาเล่นะครับนี่ ทีมของเจชนาทิพย์นั่นเองนะครับโอเค อันนี้ ID ไก่ผมนะ ผมยังไม่ทำ full team นะครับ แล้วก็ภารกิจเหมือนกันนะครับรางวัลก็เหมือนกันก็จะมีการ์ดอัพ Skill Training 3ใบแจกด้วยนะครับ ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดู สมมติก่อนนะ เลือกตัวนี้ก็แล้วกัน ดูนะครับ มันก็จะมีการ์ดอัพ Skill Training แจกเหมือนกันเลยครับ เหมือนโหมด มวยไวเมื่อกี้นะครับ นี่ เหมือนกันเลยครับภารกิจแรกเราก็จะได้ 1 ใบภารกิจที่ 2 เราก็ได้การ์ดอัพสกิล2ใบเล่นไปอีกก็จะได้ทองอีก 50 ทองนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ2โหมดนี้ และอีกใบหนึ่งนะครับ มันจะอยู่นี่ครับ นี่ ตัวอีเวนต์นะครับ ตัวนี้ก็คือเรามาปล่อยบอทก็ได้นะครับ นี่เล่นกับ AI นะครับ มันจะมีอยู่1ใบนะครับ อย่าปล่อยให้มันลอยนวลครับ นี่ถ้าครบ 3,000 point ก็จะได้ Skill Training 1ใบนั่นเองนะครับ อย่าลืมมาเล่นนะครับ ปล่อยบอทเล่นก็ได้นะครับ นี่ถ้าใครขี้เกียจนะครับ โอเค ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับวิธีการหาการ์ดอัพสกิลนักเตะ ในเกม eFootball 2023 ณ ปัจจุบันนี้นะครับ แต่อนาคตก็น่าจะมีแจกมาเรื่อยๆนั่นเองนะครับ โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ไว้เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าคลิปนี้ถูกใจหรือคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของช่องจารย์ต้อง Pes mobile ด้วยนะครับฝากติดตามคลิปต่อไปด้วยนะครับขอบคุณครับ